พ่อสุขภาพแข็งแรงต้องไม่เป็นอะไรแน่ แม่อย่ากังวลเลย สองล้าน แม่เราเข้าไปข้างในกันก่อน คุณจี ฝ่ายการเงินโอนเงินให้ผมสองล้านเยอะขนาดนี้ เห็นช่วงนี้คุณทำงานหนักมากผมจะจ่ายเงินล่วงหน้าให้คุณเป็นเงินเดือนและค่าล่วงเวลาสองปีเพื่อไม่ให้คุณวันไหนทำงานหนักจนเหนื่อยแล้วลาออกไปจนหาไม่เจอ นี่คือเงินล่วงหน้าของคุณสองปีที่ผ่านมา คุณจี มีอะไรให้ฉันช่วยไหมบอกมาได้เลย เป็นแฟนฉันหนึ่งปีไม่เพียงแต่ไม่มีดอกเบี้ยยังจะให้เงินเพิ่มอีกห้าล้านโอนเข้าบัญชีทันที นี่อาจจะเป็นการลงทุนที่ขาดทุน สองล้านเพื่อซื้อเธอไม่ให้ลาออกสองปี ฉันได้กำไรเหมือนขโมยตู้เซฟธนาคาร เธอรู้ไหมสองเดือนที่เธอจากไปหาแบบที่ถูกใจไม่ได้สักคน ฉันถึงรู้ว่าเลขาเชียวมีค่ามากแค่ไหน พวกคุณมาทำอะไรที่โรงพยาบาล เงินนี้ไม่ใช่ฉันเอาไปนะ พวกเรามาแค่มาเยี่ยมคุณพ่อ ถึงแจ้งตำรวจ ตำรวจคงช่วยอะไรไม่ได้หรอก อีกอย่าง พวกคุณติดหนี้ก็ต้องใช้หนี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาคุณ ครั้งที่แล้วฉันก็บอกพวกคุณไปแล้วมีอะไรก็มาหาฉัน อย่ามาโวยวายในห้องผู้ป่วยพ่อฉันเกิดเรื่องขึ้นพวกเธอไม่มีใครหนีรอดไปได้ คุณชิว ครั้งที่แล้วเราก็พูดไปแล้ว คุณชิวแค่ยอมมาดื่มกับพวกเราที่นั่น หกล้านเจ็ดแสน ทั้งต้นทั้งดอกเดี๋ยวก็หาเงินคืนได้แล้ว เป็นหนี้เท่าไหร่ ทั้งต้นทั้งดอก ยังเป็นหนี้ห้าล้าน นำบัตรของฉัน พรุ่งนี้ไปหาฝ่ายกฎหมายที่บริษัท ก็ควรจะไปหาฝ่ายการเงิน ไปหาฝ่ายกฎหมายทำไมกลุ่มบริษัทของเรามีทีมกฎหมายที่มีชื่อเสียงที่สุด ให้พวกเขามาอธิบายกฎหมายให้พวกคุณบอกพวกคุณว่าละเมิดข้อบังคับอะไรบ้างและควรได้รับโทษกี่ปี ทำความเข้าใจให้ชัดเจนแล้วค่อยไปหาคุณชิว ข่มขู่พวกเรา ก็ไม่ถูกทั้งหมด มันคือคำเตือน คอยดูต่อไป คุณจี เพื่อเป็นการตอบแทนเงื่อนไขของคุณ ฉันตกลงแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเป็นของที่เธอชอบกินทั้งนั้น รอเงินห้าล้านเข้าบัญชีห้อง วี ไอ พี ของพ่อเธอต่อถึงสิ้นปี หมอประจำตัวเปลี่ยนเป็นหัวหน้าแผนกหัวใจ เธออยากไปดูแสงเหนือที่ไอร์แลนด์ไม่ใช่เหรอเครื่องบินส่วนตัวสามารถใช้ได้ตามต้องการ มีเพียงข้อเดียว ห้ามอีกต่อไปทำงานล่วงเวลาทั้งวันทั้งคืนไม่รู้ว่าอาจคิดว่าฉันเข้มงวดกับพนักงาน ตกลง งั้นเงื่อนไขของคุณจีจงพูดจบแล้ว นี่คือเงื่อนไขของฉันกรุณาดูด้วยครับ สัญญาต่ออายุพนักงาน สัญญาการแต่งงาน เงื่อนไขเพิ่มเติม ฝ่ายที่หนึ่งจีเซียง ห้ามมีพฤติกรรมคบชู้กับเพศตรงข้ามในช่วงระยะเวลาของสัญญารวมถึงการมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือฝ่าฝืนข้อกำหนดใดๆ ฝ่ายที่สองชิวอยู่สามารถออกไปพร้อมกับเงินเต็มจำนวนได้ทันที ให้ความสำคัญกับข้อที่เจ็ด หลังจากที่ฉันเอาเงินแล้วไปคุณยังต้องเขียนจดหมายแนะนำให้ฉันเพื่อให้ฉันได้งานใหม่ ดังนั้น จะนิยามการนอกใจอย่างไรคือการจับได้คาหนังคาเขาหรือแค่พฤติกรรมที่ดูสนิทสนมเกินไป งั้นก็เติมให้ครบ หากฝ่ายกนอกใจทางกายฝ่ายขอสามารถนำเงินทั้งหมดยกเลิกข้อตกลงได้ แต่ถ้าฝ่ายกนอกใจทางใจก็จะต้อง ถูกลงโทษให้ทำความสะอาดห้องน้ำทั้งอาคารสำนักงาน แล้วคุณล่ะ อย่ามาแค่ควบคุมฉันแล้วไม่ควบคุมเธอฉันต้องการความเท่าเทียมระหว่างชายหญิงเธอก็เหมือนกันห้ามมีความสัมพันธ์นอกใจกับคนเพศตรงข้ามรวมถึงความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่อย่างนั้น คุณจะต้องทำงานให้กับผู้หงตลอดชีวิตห้ามลาออก ตกลง ดี ฉันสัญญาว่าจะปฏิบัติตามหน้าที่ของแฟนตามสัญญาอย่างสมบูรณ์แบบ ตกลง ยินดีที่ได้ร่วมงาน อยู่ๆแม้ว่าจะแต่งงานตามสัญญา แต่โดยพื้นฐานแล้วคุณยังคงเป็นเจ้านายของฉัน ขอให้เราร่วมงานกันอย่างมีความสุขเจ้านาย ให้คุณล็อกประตูก่อน ดีใจสักครู่ เดี๋ยวฉันจะเชื่อมหน้าต่าง ให้ปิดสนิทหมด เธออยากหนี ก็หนีไม่ได้ พ่อแม่ ผมพาชิวอวีกลับมาแล้ว ลุงป้า ทำงานเป็นเลขาที่หุยหวงมาหลายปีแล้ว เจ็ดปีเจ็ดเดือน ฉันจำได้ตอนที่คุณเพิ่งมาใหม่ๆ ย้ายตำแหน่งสามครั้ง แล้วหลังจากนั้นทำยังไง ถึงได้เป็นเลขาของเสียงตง ปีที่แล้วเลขาคิว พบช่องโหว่สำคัญในสัญญาของสำนักชลประทานที่เจ็ด คุณยังชมเธอว่าเข้าใจเงื่อนไขดีกว่าผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมาย เธอใช้ความสามารถของตัวเอง จนได้เป็นเลขาของฉัน คุณลืมไปแล้วหรือ ดังนั้นตำแหน่งเลขา ก็อยากจะเป็นภรรยาเจ้าของบริษัท สิ่งแรกที่ฉันทำเมื่อเข้าร่วมสมาคม คือการเคารพความเชี่ยวชาญของแต่ละตำแหน่ง เหมือนกับเสียงตงที่เคารพคุณจีมาโดยตลอดในช่วงที่สร้างความสำเร็จเมื่อหลายปีก่อน เส้นทางที่เขาเดินมา คงจะลืมไปนานแล้ว พ่อแม่ ฉันกลับมาแล้ว นี่คือแฟนฉันเย่ซง สวัสดีครับข้าลุงป้า คุณชิว โอ้ไม่ใช่ ตอนนี้ต้องเรียกว่าพี่สะใภ้ เย่ซง รีบไปเรียกคนมา พี่สะใภ้ ยังไม่มีอะไรแน่นอนเลย จะเรียกพี่สะใภ้ทำไม พ่อ เย่ซงเป็นคนเก่งมาก พ่อของเขาเป็นผู้อำนวยการกรมโยธาธิการ อ้อจริงด้วย เลขาชิว เคยตามจีบเย่ซงมาก่อน คนที่คนอื่นไม่สนใจ กลับกลายเป็นพี่ชายเธอสนใจแทน ตอนที่ยังเด็กและไร้เดียงสา ก็เคยตามจีบเย่ซงจริงๆ เราก็เคยอยู่ด้วยกัน ไม่ถึงปีเลยนะ แต่ว่า คนเรามักจะอยากก้าวไปข้างหน้าเสมอ เย่ซงมีเป้าหมายที่สูงกว่า ฉันเองก็ไม่สามารถขัดขวางการพัฒนาของเขาได้ เลขาชิวก็พูดแล้ว คนเราต้องก้าวไปข้างหน้า จะไปขัดขวางเย่ซง ไม่ให้แสวงหาผู้หญิงที่มีคุณภาพสูงกว่า ได้ยังไง คุณภาพสูงกว่า ช่วงนี้คุณเปลี่ยน โครงการสตาร์ทอัพไปกี่โครงการแล้ว ร้านมัลติแบรนด์และร้านเบเกอรี่ ขาดทุนหมดแล้ว ได้ยินว่าตอนนี้สนใจธุรกิจเสื้อผ้าอีกแล้ว คุณจี ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ มีตัวอย่างแผนการลงทุนที่ยอดเยี่ยม สามารถแชร์ให้คุณได้ คุณก็เป็นแค่เลขาเท่านั้น เลขาชิว ยอดรวมโครงการที่คุณเจรจาให้บริษัท คงจะเกินพันล้านแล้วใช่ไหม ฉันได้ยินเสียงพูดถึงคุณอยู่บ่อยๆ ว่าคุณเป็นคนเก่งมาก ขอบคุณค่ะคุณป้า แต่ก็ต้องขอบคุณคุณจี ที่ให้โอกาสฉันได้เติบโต ไปทางทิศตะวันตก แผนงานของบริษัทเสื้อผ้าของคุณ หลังจากทำเสร็จแล้ว ส่งให้ชิวอยู่ตรวจสอบ หลังจากตรวจสอบแล้ว ถึงจะเบิกเงินจากบริษัทได้ เธอ เธอรู้เรื่องแฟชั่นอะไร ตอนที่เธอแก้ไขแผนงาน ผู้อำนวยการโครงการ ต้องคอยจดบันทึกอยู่ข้างๆ ประตูบ้านตระกูลจี ไม่ใช่แค่แก้แผนงานไม่กี่ฉบับ แล้วจะเข้ามาได้ง่ายๆ เสียงตรง ฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะทำอะไรข้างนอก ทำตัวให้เงียบๆหน่อย อย่าให้ฉันได้ยิน ข่าวลือไม่ดีใดๆพวกเธอมั่นกันเมื่อไหร่ ทำไมไม่บอกครอบครัวเลย ชิวหยู ปีกแข็งแล้วใช่ไหม เรื่องใหญ่ขนาดนี้เธอ พ่อแม่ พวกเรา พวกเราจริงใจ ลุงป้า ผมจริงจังกับชิวหยู เธอชอบกินปลาข้อทอด ชอบกินเต้าหู้ปู ไก่ย่าง บางครั้งก็อยากกินบ้าง แค่นี้เอง เธอไม่ใช่คนที่ชอบกินขนาดนั้น ลุง หลังของลุงยังไม่หายดีใช่ไหม บริษัทของเรามีแผ่นรองหลังยางพารา ที่ควบคุมอุณหภูมิได้ พรุ่งนี้ฉันจัดการให้ได้ ให้คนมาส่งก็ได้ ไม่ต้อง อยู่ๆ เรื่องที่พวกเธอมั่นกัน มันรีบร้อนเกินไป คุณป้าช่วงนี้ สายตาไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ มีน้ำยาหยอดตาที่สามารถลดรอยแดงในตาได้ พรุ่งนี้ฉันจะให้คนส่งมาให้ จีเซียงตง พอแล้ว นายควรไปได้แล้ว ลุงป้า งั้นฉันกลับก่อนนะ วันหลังถ้าว่าง จะมาเยี่ยมอีก ลาก่อน เด็กสองคนนี้ไม่ได้เจอกันมาสิบกว่าปีแล้ว อยากรู้จริงๆว่า จีเซียงตงที่ไม่เคยถูกผูกมัดคนนั้น ติดอยู่ในสำนักงานเล็กๆไม่กี่ตารางเมตรนี้ ฉันจำได้ว่าเมื่อก่อน ทำไมจู่ๆถึงกลับมา กลับมาผ่าตัด มือของฉัน แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อมาหาเธอ ก่อนหน้านี้พลาดไป ตอนนี้อยากได้มันกลับคืนมา ยังทันอยู่ไหม เลขาคิว พี่ชายฉันอยู่ข้างในพบคนสำคัญคุณเข้าไปไม่สะดวก ข้างในคือรักแรกของเซียงตงใช่ไหมมันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วอะไรสำคัญหรือไม่สำคัญ คุณรู้ได้ยังไง ตอนนี้ฉันเป็นแฟนของเขา แต่ก่อนหน้านี้ฉันเป็นเลขาของเขา สำหรับเจ้านายของตัวเองยังเข้าใจดี แม้ว่าจะเป็นเรื่องต้องห้ามบางอย่าง ชิวหยู ฉันประเมินเธอต่ำไปจริงๆงั้นเธอก็น่าจะรู้เมื่อสิบปีก่อนพี่ชายฉันเพื่อพี่อวิเมียวเขาจำนองที่ดินที่เขาพัฒนาเองแปลงแรก ยังจัดงานแสดงความรักครั้งแรกเพื่อเธอเขียนคำแสดงด้วยมือของเขาเอง ในช่วงวัยรุ่น แน่นอนว่ามักเต็มไปด้วยความโรแมนติกสิ่งที่ฉันสนใจคือโทรศัพท์มือถือของเขาตอนนี้ปักหมุดหน้าต่างแชทคือคู่มั่นของฉันส่วนเรื่องอื่นๆฉันไม่สนใจ กาแฟเธอถือไว้ดื่มก่อนนะ ทางฝ่ายการเงินยังมีเรื่องต้องจัดการฉันต้องรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้ ชิวอวีเอ๋ยชิวอวี ทำไมคุณถึงไม่สงบเลยวิ่งทำไม นี่คือ คู่มั่นของผมกำลังงอนผมอยู่ ยังต้องคอยล่อลวง เหมาะสมกันดี คู่สร้างคู่สม เหมาะสมกันทุกประการ ใครว่างไม่มีอะไรทำ คิดคำพวกนี้ขึ้นมาเยอะๆ เขาเป็นเจ้านาย ฉันเป็นเลขา เลขาไม่รับไม่ได้ โทรศัพท์เจ้านายนี่คือจรรยาบรรณในอาชีพ ฮัลโหลคุณจี ฉันดื่มเหล้าแล้ว เลยส่งคุณกลับบ้านไม่ได้ ฉันรู้ คนที่คุณรักกลับมาแล้ว เราสามารถยกเลิกสัญญาได้ แต่ คุณต้องจ่ายค่าปรับให้ฉัน คุณอยู่ที่ไหนหลบหน้าฉันทั้งวันเลย อยู่บ้านเหรอ แม่ช่วยรินน้ำร้อนให้หน่อยฉันปวดหัว ไม่มีน้ำร้อนมีแต่น้ำเย็น ล้างสมองหน่อย ชิวหยู ถึงแล้ว คุณจีคุณคิดไปเองอีกแล้ว อย่าทำแบบนี้ต่อหน้าคนเยอะๆเดี๋ยวมีคนถ่ายรูปไปมันจะดูไม่ดีนะ ดื่มเหล้าแค่นิดเดียวก็ทำให้คุณปลุกความเป็นนักวิ่งระยะสั้นออกมาแล้ว กระเป๋าของฉัน สังเมา ต้องบอกเลยว่า คุณจีของเรา หล่อมากจริงๆ คุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงหลบหน้าคุณ เพราะฉันค้นพบว่าฉันรู้สึกหึงนิดหน่อย อยู่ๆก็หึงขึ้นมา ฉันรู้ตัวว่า ฉันอาจจะชอบเธอเข้าแล้ว ตกหลุมพรางของเธอเข้าเต็มๆ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันแปลกใจยิ่งกว่านั้นก็คือคุณจีของเรากลับเป็นนักสู้แห่งความรักบริสุทธิ์ ที่แท้เธอไม่ได้ไม่รู้จักความรัก แต่เป็นเพราะเคยรักมาก่อน ชิวหยู เธอแน่ใจว่าเธอหึงจริงๆ ใช่ไหม ยังแอบอิจฉานิดหน่อยด้วย พวกเธอสองคนยืนอยู่ด้วยกันเหมือนเทพบุตรกับเทพธิดาเลย ฉันรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ แต่ทำไม ฉันไม่ยอมแพ้ เราน่าจะลองทำตั้งนานแล้ว ชิวหยู รอให้เธอใจเย็นก่อนแล้วค่อยพูด พอใจเย็นแล้วฉันก็กลัว สิ่งที่คุณเคยบอกฉันก่อนหน้านี้ ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก แฟนคนแรกของคุณกลับมาแล้ว คุณอยากกลับไปคบกับเธออีกใช่ไหม ใช่หรือเปล่า อย่าใส่ร้ายฉัน ใครบอกว่าฉันอยากกลับไปคบกับเธออีกล่ะ ชิวหยู คุณแน่ใจว่าไม่เสียใจ แน่ใจ ฉันเสียใจ ฉันเสียใจที่ไม่ได้ทำเร็วกว่านี้ เดี๋ยวก่อน ฉันบันทึกไว้ พูดอีกครั้ง คุณแน่ใจหรือว่าจะอยู่กับฉันตลอดไป แน่ใจว่าจะไม่เสียใจ ฉันแน่ใจ เมื่อชั่วโมงที่แล้ว ไม่ใช่ เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว ฉันเพิ่งแน่ใจ ฉันชอบจีเซียง จีจงของเรา ได้ไหม ได้ รู้อย่างนี้ ควรทำให้เธอเมาตั้งนานแล้วเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืน หรือว่าฉันนอนกับเจ้านายแล้ว ในสัญญาไม่ได้เขียนไว้ นอนกับเจ้านายแล้ว ไม่ต้องรับผิดชอบ เรื่องบังเอิญของผู้ใหญ่ที่เมา แค่นั้นเอง คุณไม่ต้องห่วงนะคุณจี ฉันไม่มีเจตนาอื่น ฉันจะไม่ขวาง ระหว่างเธอกับคุณอวี ไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าเล่ห์ ไม่ใช่คนมีเล่ห์เหลี่ยม เราจะทำเหมือนว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นแค่เรื่องบังเอิญหลังดื่ม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมา ฟังนี่ ใช่สิ่งที่คุณพูดหรือเปล่า ฉันมั่นใจ เมื่อชั่วโมงที่แล้ว ไม่ใช่ เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว ฉันเพิ่งมั่นใจว่าฉันชอบจีเซียง ท่านประธานจีของเราหลังดื่มเหล้าเมาไปสามส่วน แสดงจนคุณน้ำตาไหล คำพูดหลังดื่ม จะเชื่อได้ไหม หลังดื่มเหล้าเมาไปสามส่วนนั่นแปลว่ายังมีอีกเจ็ดส่วนที่เป็นความจริง